PLAYMAKER วันนี้ขอเสนอ ห้า อันดับการซื้อนักเตะที่แพงที่สุดของเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน อันดับที่ ห้า อันเดอร์สัน ยี่สิบหก ล้านปอนด์ อันเดอร์สันคือกองกลางชาวบราซิลที่ย้ายจาก เอฟ ซี ปอร์โตมาค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันเจ็ด โดยค่าตัวสูงถึง ยี่สิบหก ล้านปอนด์ อันเดอร์สันประเดิมซีซั่นแรกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยการลงเล่นในทุกรายการไป สามสิบแปด เกม แม้ว่าเจ้าตัวจะยิงประตูแรกไม่ได้เลย แต่เขาก็มีส่วนร่วมในการช่วยให้ทีมปีศาจแดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จ ซึ่งนอกจากนี้ในปี สองพันแปด อันเดอร์สันก็ยังก้าวขึ้นไปคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีได้สำเร็จสำหรับเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน คาดหวังว่ากองกลางชาวบราซิลรายนี้จะสามารถเป็นผู้เล่นตัวหลักในอนาคตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ดูเหมือนว่าอันเดอร์สันจะไม่สามารถทำตามความคาดหวังของเฟอร์กี้ได้ แม้ว่าในบางเกมอันเดอร์สันจะมีผลงานที่ดี แต่เขาไม่สามารถรักษาฟอร์มให้สม่ำเสมอได้ บวกกับปัญหาอาการบาดเจ็บที่คอยจะโผล่มาเล่นงาน นอกจากนี้ยังมีเรื่องของระเบียบวินัย และเรื่องของการรักษาสภาพร่างกาย ทำให้มีบางช่วงที่เขามีน้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตาม กองกลางชาวบราซิลรายนี้ ก็สามารถคว้าแชมป์ลีกคัพ แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แชมป์สโมสรโลก และแชมป์พรีเมียร์ลีก สี่ สมัยร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สำหรับอันเดอร์สันได้ลงสนามภายใต้การคุมทีมของเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เกม ในช่วงเวลา หก ฤดูกาล อันดับที่ สี่ WayneRooney ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ เมื่อปี สองพันสี่ เซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ได้เซ็นสัญญาคว้าตัว WayneRooney กองหน้าดาวรุ่งของเอเวอร์ตันมาร่วมทัพ ด้วยค่าตัวมูลค่า ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ ซึ่งนี่นับเป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดของเฟอร์กี้ เพราะกองหน้าทีมชาติอังกฤษรายนี้ สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และซัดประตูกระจายไปถึง สองร้อยห้าสิบสาม ประตู เป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสรสำหรับ WayneRooney ได้ร่วมงานกับเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนานถึง เก้า ปี และจะเรียกได้ว่าเป็นกองหน้าคู่บุญของเฟอร์กี้ก็คงไม่ผิดมากนัก ช่วงเวลาที่ WayneRooney ได้ร่วมงานกับเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน เขาสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไป ห้า สมัย แชมป์ลีกคัพ สอง สมัย แชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ สาม สมัย แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก หนึ่ง สมัย และแชมป์สโมสรโลก หนึ่ง สมัยและเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม เซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ได้ตัดสินใจอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ WayneRooney ยังคงค้าแข่งกับแมนยูไนเต็ด และได้ร่วมงานกับเดวิดมอย หลุยส์ฟานเกา และโชเซ่มูรินโญ่ ก่อนจะย้ายกลับไปค้าแข่งกับเอเวอร์ตันเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ส่วนสถิติการลงเล่นตอนที่ร่วมงานกับเฟอร์กี้ WayneRooney ลงสนามไป สี่ร้อยสอง เกม ยิงไป หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ประตู อันดับที่สาม ฮวนเซบาสเตียนเวลอน ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ เซบาสเตียนเวลอนย้ายมาค้าแข่งในเกาะอังกฤษครั้งแรกเมื่อปี สองพันหนึ่ง โดยเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันซื้อตัวมาจากลาซิโอ โดยตัวเลขค่าตัว ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ ถือเป็นสถิติค่าตัวแพงที่สุดในพรีเมียร์ลีก ซึ่งในเวลานั้นเซบาสเตียนเวลอนถือเป็นกองกลางระดับเวิลด์คลาส และการได้มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจึงสร้างความคาดหวังอย่างมากให้กับแฟนบอลปีศาจแดงเวลอนเป็นนักเตะที่มีทักษะความสามารถสูง แต่ทว่าเขาไม่สามารถปรับตัวเข้ากับลีกฟุตบอลของอังกฤษที่มีจังหวะการเล่นที่รวดเร็ว นอกจากนี้เวลอนยังไม่สามารถเล่นเข้าระบบตามแบบแผนที่เฟอร์กี้คาดหวังเอาไว้ แม้ว่ากุนซือชาวสกอตแลนด์จะพยายามปรับเปลี่ยนแท็กติกเพื่อเวลอน แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการขาดความสมดุลในแดนกลาง ซึ่งตัวของเวลอนก็ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ในภายหลัง ว่าสภาพร่างกายของตนเองคุ้นเคยกับวิถีฟุตบอลอิตาลีมากกว่าวิถีฟุตบอลอังกฤษที่มีการแข่งขันที่เข้มข้นกันอย่างมาก ทำให้สภาพร่างกายของตนไม่ได้เตรียมตัวมาพร้อม และมันก็ไม่เหมาะสำหรับตัวเขาในระยะยาว เซบาสเตียนเวลอนได้ร่วมงานกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเพียงแค่สองซีซั่น ลงสนามไป แปดสิบสอง เกม ยิงไป สิบเอ็ด ประตูกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกร่วมกับสโมสรได้หนึ่งสมัย ก่อนที่ในปี สองพันสาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยอมขาดทุนและตัดสินใจขายเวลอนไปให้กับเชลซีในราคา สิบห้า ล้านปอนด์ อันดับที่สอง ลิโอ เฟอร์ดินานด์ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ นี่คือกองหลังทีมชาติอังกฤษที่เคยทำสถิติเป็นกองหลังที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกได้ถึงสองครั้ง ย้อนกลับไปในซีซั่น หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถึงหนึ่งเก้าเก้าแปด นี่คือซีซั่นแรกที่ลิโอ เฟอร์ดินานด์ได้ลงสนามเกมพรีเมียร์ลีกแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย โดยในตอนนั้นค้าแข่งอยู่กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดลิโอ เฟอร์ดินานด์มีฟอร์มที่โดดเด่นตั้งแต่เป็นนักเตะดาวรุ่ง เพราะอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปี เฟอร์ดินานด์ก็สามารถติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ได้เป็นครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ก่อนที่ในปี สองพัน ลีดส์ยูไนเต็ดจะจ่ายเงิน สิบแปด ล้านปอนด์ เป็นสถิติพรีเมียร์ลีก เพื่อเซ็นสัญญาคว้าตัวลิโอ เฟอร์ดินานด์ไปร่วมทัพ นอกจากนี้ค่าตัว สิบแปด ล้านปอนด์ดังกล่าว ยังทำให้เฟอร์ดินานด์เป็นกองหลังที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกณเวลานั้นลิโอ เฟอร์ดินานด์ค้าแข่งในถิ่นเอลแลนด์โรดเพียงแค่สองฤดูกาล ก่อนที่ทีมยูงทองจะมีปัญหาเรื่องการเงิน จนต้องขายนักเตะตัวหลักหลายคนออกจากทีม ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือลิโอ เฟอร์ดินานด์ นั่นจึงทำให้ในปี สองพันสอง ลิโอ เฟอร์ดินานด์จะเซ็นสัญญาย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยค่าตัว ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ เป็นสถิติของเกาะอังกฤษ พร้อมกลายเป็นกองหลังที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกการเซ็นสัญญาคว้าตัวเฟอร์ดินานด์มาร่วมทีม คือการตัดสินใจที่ชาญฉลาดของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน เมื่อกองหลังทีมชาติอังกฤษรายนี้ก้าวขึ้นมาเป็นกองหลังตัวหลักของทีมปีศาจแดง พร้อมช่วยให้สโมสรคว้าแชมป์ได้อย่างมากมาย ทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีก หก สมัย แชมป์ลีกคัพ สอง สมัย แชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ สี่ สมัย แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก หนึ่ง สมัย และแชมป์สโมสรโลก หนึ่ง สมัยลิโอ เฟอร์ดินานด์ร่วมงานกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนานถึง สิบเอ็ด ปี และได้ลงเล่นในช่วงที่อยู่กับกุนซือชาวสกอตแลนด์ไปทั้งหมด สี่ร้ ร้อยสามสิบสอง เกม หลังจากที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมเมื่อสิ้นสุดซีซั่น สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม เฟอร์ดินานด์ยังคงค้าแข่งอยู่กับทีมปีศาจแดงอีกหนึ่งซีซั่นก่อนจะย้ายไปค้าแข่งกับควีนพาร์คเรนเจอร์ในซีซั่น สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า และจะประกาศแขวนสตั๊ดเมื่อสิ้นสุดซีซั่นดังกล่าว อันดับที่หนึ่ง ดิมิทาเบอร์บาตอฟ สามสิบจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์ ดิมิทาเบอร์บาตอฟย้ายมาค้าแข่งในเกาะอังกฤษครั้งแรกเมื่อปี สองพันหก โดยเซ็นสัญญาย้ายมาร่วมทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์โดยค่าตัว สิบจุดเก้า ล้านปอนด์ซึ่งเบอร์บาตอฟก็กลายเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมไก่เดือยทองพร้อมช่วยให้สโมสรคว้าแชมป์ลีกคัพได้สำเร็จเมื่อซีซั่น สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด สำหรับกองหน้าทีมชาติบัลแกเรียรายนี้ค้าแข่งกับสเปอร์เพียงแค่ สอง ฤดูกาล ลงสนามไป หนึ่งร้อยสอง เกม ยิงไป สี่สิบหก ประตู ก่อนที่ในตลาดซัมเมอร์ปี สองพันแปด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันจะจ่ายเงินจำนวน สามสิบจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญาคว้าตัวดิมิทาเบอร์บาตอฟหัวหอกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีไปร่วมทัพสำหรับเบอร์บาตอฟค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สี่ ฤดูกาลยิงไป ห้าสิบหก ประตูจาก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เกมพร้อมกับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปได้ สอง สมัยโดยซีซั่น สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด ถือเป็นซีซั่นที่ดีที่สุดของเบอร์บาตอฟเมื่อเขายิงไป ยี่สิบ ประตูในพรีเมียร์ลีกพร้อมจบฤดูกาลด้วยการคว้ารางวัลรองเท้าทองคำของพรีเมียร์ลีกก่อนที่ในปี สองพันสิบสอง เบอร์บาตอฟจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและพเนจรไปค้าแข่งกับหลายสโมสรไล่ตั้งแต่ฟูแล่ม โมนาโก พี เอ โอ เค ซาโลนิกา และเคลาลาบาสเตอร์ สโมสรในอินเดีย ติดตามช่องทางอื่นๆของ PLAYMAKER ทั้งในเพจ Facebook และช่อง TikTok และหากชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง PLAYMAKER และหากต้องการสนับสนุนเพิ่มเติม เพียงกดปุ่ม Super Thanks เพื่อ donate เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์แบบนี้ออกมาเรื่อยๆ